ความเคลื่อนไหวกองทัพอากาศ คราวนี้เขามาเป็นคลิปเลยใช่ไหม
ค่ะ ทางด้านกองทัพอากาศนะคะ ก็มีการโพสต์คลิปค่ะ เป็นคลิปที่โชว์อาวุธชุดใหญ่จัดเต็มแพ็กเกจเลยนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปกองทัพอากาศกันค่ะ ทางด้าน Facebook ของกองทัพอากาศไทยนะคะ หรือว่า Royal Thai Air Force มีการโพสต์คลิปค่ะ พร้อมกับข้อความ ระบุว่าชุดใหญ่เต็มแพ็กเกจ พร้อมตั้งแต่เมื่อวานกองทัพอากาศคงยืนยันสันติคือทางออกที่ดีที่สุด แต่หากใครคิดชิงแผ่นดินเราไปก็เจอกันค่ะ แล้วก็มีการติดแฮชแท็กนะคะ ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดค่ะ
สรุปไอ้คลิปตามหน้าจอนะครับ เป็นคลิปที่กองทัพอากาศเนี่ยเปิดเผยถึงการติดตั้งอาวุธให้เครื่องบิน F-16 ฝูงบิน 103 กองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมาเขาทำอะไรบ้าง
โดยทหารสรรพาวุธนะคะ ก็มีการโหลดกระสุน 20 มิลลิเมตรค่ะ ตามด้วยขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ หรือว่าไซด์ไวเดอร์และ KGGB ระเบิดร่อนนำวิถีด้วย GPS รุ่นใหม่ ยิงได้ไกลถึงระยะ 100 กิโลเมตรค่ะ โดยนักบินก็สามารถปล่อยจากระยะไกลแล้วก็ระเบิดจะร่อนเข้าหาเป้าหมายได้แบบแม่นยำค่ะ
อันนี้เขาโชว์ศักยภาพของ F-16 คราวนี้ เขาโพสต์อีกนะ ไปโชว์ศักยภาพของ C-130
ทางด้านกองทัพอากาศไทยนะคะ ก็มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความค่ะ ระบุว่านกยักษ์จอมพลังแห่งกองทัพอากาศพร้อมทะยานสู่ท้องฟ้า Fast Delivery สั่งวันนี้ถึงวันนี้ Anytime Anywhere Any Mission ค่ะ โดยฝูงบิน 601 กองบิน 6 นะคะ ก็มีการจัดเตรียม C130H พร้อมปฏิบัติภารกิจลำเลียงทางอากาศ เพื่อลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์และกำลังพล เข้าสู่พื้นที่แนวหน้าอย่างรวดเร็ว ทันเวลาตอบสนองสถานการณ์การวางกำลังและการเพิ่มกำลังในการปกป้องรักษาอธิปไตยของชาติค่ะ
เท่ากับกองทัพขยับจริงๆเขาก็ไม่ได้โพสต์เอาเท่ๆนะ มันก็ส่งสัญญาณเหมือนกันนะว่าจริงๆกองทัพก็พร้อมชน ถ้าเกิดกัมพูชาล้ำเส้นเข้ามานะครับ แล้วก็มีการปล่อยแบนเนอร์ 7 ข้อความกอง